สวัสดีจ้าก่อนเร็ว จ้าก่อน จ้าก่อนเร็ว กินหยังนั่น ฮะ กินขนมหยัง เออ นม แซ่บบ่ อร่อยไหม หนูหิวเหรอ หนูเนยหิวเหรอ ฮะ คันหิวคือบ่กินนม หึ อย่าเฮ็ดจั่งซั้นติล่ะ มันเจ็บ เฮ็ดหยังนั่น หึ จุบเซาดูดเลยเด้อ ปากมันสิบ่สวยเด้ ปากน่ะ เห็นบ่ เวลาจุบ เฮาใส่จุบน่ะ อย่าเฮ็ดปากจั่งซั้นติล่ะ คันบอกนี่บ่ได้ให้มา อย่าเฮ็ด เอา พ่อบอกเด้ พ่อบอกแนวที่ดีตั๊ว เนาะ เอา เป็นหยังคือหือล่ะ เวลาพ่อบอกว่าอย่าใส่จุบ กิน เออ ก็นั่นล่ะ ก็แค่บอก ขาเป็นอิหยังล่ะบาดนี้ ฮะ โอ้ย เล็บแม่นบ่นั่น พ่อตัดให้แล้วเนาะ เล็บเนาะ
เกา
เออ ก็บ่ได้เกาแล้วล่ะบาดนี้ บางทีตอนพ่อบ่ได้ตัดเล็บน่ะ มันเกาจนเป็นแผลเบิดเลย เป็นจั่งใด แม่แนมบ่เห็นบ่ ตัดเล็บน่ะ ตาเฒ่าละติ ตาลายละติแม่น่ะ คือบ่ตัดเล็บให้หนู จนหนูเกาจนขาอันนี้แล้ว เนาะ อันนี้พ่อบอกในทางที่ดีเด้ว่า จุบคือกัน ยามมื้อแลงก็อย่าใช้ เดี๋ยวปากสิบ่งาม ใหญ่ขึ้นมาเป็นสาวแล้วปากบ่งามสิเฮ็ดจั่งใด ฟังบ่ค่ะ เวลาพ่อบอกเนาะ ฟังเนาะ กินให้มันอิ่มๆ กินให้มันอิ่มๆ เวลาพ่อเว้าก็ฟัง บ่แม่นว่าสิมาเถียง ฮู้บ่ จักขวบแล้วนี่ ใหญ่สิเป็นสาวแล้วเด้นี่ กินให้อิ่มซะก่อนจั่งสิให้แมวนั่น คันเจ้าของบ่อิ่มก็หิวอีก ก็ซื้ออีก กิน บ่แม่นว่าสิให้แมว เจ้าของกินให้เบิดให้อิ่มก่อนเนาะ นั่น เว้าก็บ่ฟังอีก เจ้าของกินให้อิ่มซะก่อน จั่งสิไปให้แมว นั่นแหล้ว กินจั่งซั้นแหล้ว หนูสินอนยามใดบาดนี้ ฮะ กินขนมแล้วก็สิไปนอนยามใด ตอนนี้มันบ่ายแล้วเด้ สิไปนอนยามใด เอิ้นแม่ดู แม่ เอิ้นหยังได้แหน่ เอา เอิ้นกับแก้ได้บ่ ลองเว้าดู กับแก้ อันนี้พ่อสัมภาษณ์เด้ พ่อบ่ได้มาด่าหนูเด้ มาสัมภาษณ์ มาบอก บ่ได้ให้มาประชดจั่งซั้น ขนมก็บ่แม่นว่ากินเต็มปากแล้วก็เฮ็ดคือจั่งประชด ฟังบ่เวลาเว้านั่น แซ่บคักเนาะ ดูดปบๆ อยู่เลยเนาะ ไสกินขนมหยังให้พ่อเบิ่งดู ฮะ อ๋อ เป็นห่วงบ่ เป็นห่วงแมวบ่ แนมแมวบ่ กินดีๆ อย่าให้มันเหี่ย จกกินดีๆ
กุ๊กกุ๊ก
กุ๊กกุ๊ก ไส อ๋อ กุ๊กกุ๊ก กุ๊กกุ๊กมากินขนมนำไก่ นำแมวว่าติ อีหล่าให้บ่ท่อกัน มันก็ตีกันตั๋ว อีหล่าให้บ่ท่อกันแม่นบ่ เอาส่ำนี้เนาะ ก็ซั่นเนาะ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายยัง บ๊ายบายยัง นี่เนย บ๊ายบายยัง เนย